ดีครับพี่น้อง <laughs> มาไฮ่มานาคือเก่าแล้วครับ อ้าว ไปเบิ่งนาตาแก้วเด้อครับ นี่ครับ นาอยู่บ้านนิคม <laughs> นี่ก็ฝนตกคือเก่าพี่น้อง ทางบ้านตาแก้ว พี้ละ ทางบ้านนิคม ทหารผ่านศึก อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมพี่น้อง ฝนตก โอ้ ก็คิดฮอดบ้านเดิมบ้านพ่อแม่เด้พี่น้องเอ้ย มาห่างจากพี่น้องมาอยู่บ้านใหม่บ้านอันนี้ก็ดี ตาแก้วมาอยู่นี่ก็เกือบ 30 ปีแล้วล่ะ แต่ว่าก็คิดฮอดคือเก่า <laughs> คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องน้องนุ่ง ซุ่มแซวกันอยู่ทั้งบ้านเดิมบ้านเก่าแหละ <laughs> บ้านเดิมพี่น้อง ได้มาอยู่หม่องใหม่ วางอยู่วางเซาใหม่ก็ยังคิดฮอดอยู่คือเก่าเด้ คนเฮานี่ <laughs> ตาแก้วมาอยู่บ้านนิคมก็เกือบ 30 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ทางหลวงทางทหารเพิ่นจัดให้ตาแก้วมาอยู่พี้ มาอยู่บ้านนิคม ก็คิดฮอดบ้านเดิม ผู้ใดอยู่ใกล้คือสิไปเยี่ยมไปยามเนาะ อันบ้านนี่ ผู้เพิ่นอยู่ไกลว่า ตาแก้วอยู่ไกลเด้พี่น้อง เพิ่นว่าบ้านเดิมบ้านเกิดนี่อยู่อุบล <laughs> บ้านพ่อแม่ย้ายมาอยู่ก็มาอยู่กาฬสินธุ์ โอ้ กาฬสินธุ์กับนครพนมก็คือไกลกันแท้เนาะ บ่มีรถปิกอัพคือเพิ่น <laughs> บ่มีรถปิกอัพคือเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปคิดฮอดปานใดก็อดเอาล่ะ คิดฮอดพี่น้อง น้องนุ่งก็ดี อ่ะ เท่านี้ล่ะพี่น้อง